เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีตุลนะคะสำหรับวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลใน เจ็ด วันนี้นะคะ คนที่เกิดราศีตุลนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจ ระวังมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ระวังสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วย หลายคนกำลังคิดวางแผนอยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาคนะคะ ในช่วงนี้จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ สายตาคอบ่าไหล่ หลายคนกำลังคิดจะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านสร้างบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลายๆอย่างในบ้าน ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำ จะมีคนทำให้คุณคิดหนักคิดมาก หลายๆคนมีเรื่องกุ้มใจนะคะ เรามาเจาะในเรื่องของการงาน การงานใครเรามองหางานใหม่มีโอกาสได้งาน หลายๆคนรองานมีโอกาสได้งาน ใครคิดจะลงทุนนะคะ เกี่ยวกับงานนะคะทำได้ หลายๆคนมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ การเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายมีปัญหานะคะ อาจจะเครียดนะคะทำให้รู้สึกมีปัญหาหรือทะเลาะกับคนใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ตอนนี้โสดไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีนะ เพราะว่าเข้ามาก็ยังไม่ใช่ยังไม่โดนนะคะ ยังไม่ใช่คนที่ถูกใจนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ระวังปัญหาทะเลาะนะคะ ทะเลาะระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจ ระวังเรื่องของการทะเลาะกันอาจจะต้องอดทนกันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ ทะเลาะกันก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ อาจจะต้องทนนิดนึงดวงโชคลาภของคุณนะคะ ดวงโชคลาภของคุณในช่วงนี้นะคะ โชคลาภของคุณสื่อนำโชคของคุณมาจากทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีดำ สีดำ สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปดหนึ่งหก นะคะ แปดหนึ่งหก นะคะสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของสายตาคอบ่าไหล่แล้วก็ขานะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ